สวัสดีครับวันนี้ช่อง Team Go Home ครับต่อกับที่ผม ได้ถ่ายทำได้พามาดูรถมือสองทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู ซีรีส์3นะครับทั้ง2ตัวนี้เลยนะครับนี่มีตัวดีเซลครับตัวอินไฮบริดจะต้องตัวก่อน เป็นโฉมเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูกันครับ โดย2ตัวนี้ผม บอกไว้ก่อนนะ2ตัวนี้ผมให้นึกถึงว่าเป็นรถ ป้ายแดงนะครับแล้วอีกคันนึงให้นึกถึงว่ามันเป็นรถ มือสองนะครับ เป็นรถเพราะมันเป็นโฉมเก่า โอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูกับ 330e ก่อน นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็น LED นะครับ เป็น BM LED นะครับแล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอกครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันนะอยู่ตรงนี้เซ็นเซอร์หน้านะ อันนี้เป็นพวกกระจังอะไรเงี้ย ให้ผมถ่ายนะครับก็คือถ้าเป็นรถมือสองเนาะ คันนี้เป็นรถมือสองจะมีรายละเอียดอะไรเงี้ยเขียนบอก คืออันนี้เป็นราคา 2,450,000 ครับ แต่ตัวจริงน่าจะประมาณ 2,700,000 นะ มีวิ่ง 7,000 อะไรเงี้ยครับ เป็น เรามาดูต่อครับตัวนี้ครับตัวล้อนะครับ ล้อจะอยู่ขนาดที่225/40 R19 นะครับเป็นลาย M นะครับแล้วก็พร้อมเบรกคาลิเปอร์เบรกเป็น M นะครับ ตัวนี้โลโก้ M เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นพวกเสียบไฟฟ้านะครับ ตัวชาร์จไฟนะเป็นตัวนี้เป็นปลั๊กอินไฮบริด นี่ครับตัวกระจกมองข้างจะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สวยไหมตัวนี้จะเป็น225เหมือนกันไหม อันนี้225/35 59ใช่ไหม เท่ากันหรือเปล่า <laughs> จำไม่ค่อยดี อันนี้40อันนั้น39ตัวยางจะเป็นกู๊ดเยียร์เนาะนี่ครับยางเป็นกู๊ดเยียร์ เดี๋ยว พามาดูท้ายก่อน เราจะดูท้ายเลยแล้วกันเลยครับนี่ครับไม่เกี่ยวว่า 330e แล้วก็กล้องหลังนะครับ นี่เซ็นเซอร์จะมี4จุดนะครับแล้วท่อมันเป็นท่อคู่ จะเปิดฝาท้ายดู เปิดฝาท้ายนี่ก็โอเคครับมันก็ดูกว้างขวางนะครับ ตัวนี้จะเป็น power outlet 12 โวลต์นะครับ นี่ครับกดก็กดตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดได้แล้วเดี๋ยวผมจะแยกคลิปดีกว่าเป็น 320D อะไรเงี้ย แล้วตัวนี้ครับ เราเทียบกัน เรามาดูข้างในรถดีกว่า นี่ครับ เราจะดูแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมออกข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว ผมมาผิดที่แล้วเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังก่อน นี่เป็นที่นั่งประมาณผมนะครับ ก็มันก็นั่งได้โอเคนะครับ เนี่ยครับแอร์จะเป็นปรับโซนได้นะครับ เนี่ยครับ แอร์ เดี๋ยวผมดูนะว่ามันมี heat ไหมน่าจะมีนะรถยุโรปอ่ะ นี่ครับ ถึง28น่าจะไม่ใช่ heat ไม่มี heat นะตรงนี้ จะมีแอร์นะครับแอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก USB Type C นะครับ นี่ มาดูนี่กันนะ นี่ ที่วางแก้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน ตัวนี้ไฟนะครับนี่ไฟจะเป็นออกสี เหลืองนะ ตัวนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้า นะ นี่ครับ นี่ครับ ตัวแอร์ จะเป็น2โซนนะครับ ตัวนี้ นี่จะเป็นตัวพวกคอมมาอะไรเงี้ยครับตัว iDrive ตัวลำโพงนี้จะเป็นลำโพงของ นี่ครับ Harman Kardon นะครับ
ช่วงวิกฤตโควิด-19 ทหารพร้อมทำทุกอย่างให้กับประชาชน
ของน้องเอิร์ธเนี่ย ไป ขึ้นขอให้เป็นตามนั้นก็แล้วกัน
แล้วเสียงก็ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟเลี้ยวอะไรอยู่นี่นะครับพวก ที่ปั่นกระจกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น cruise control นะแต่ไม่ใช่ adaptive นะครับตัว adaptive จะอยู่ หลังปี ตัวใหม่กว่านี้ครับตัวปัจจุบันนี้ก็มีครับที่ option อะไรเหมือนแบบนี้หมดนะ แต่ถ้าเป็นไอ้นี่ตัวใหม่กว่านี้คือตัวนี้จะเป็น adaptive cruise control นะครับ เดี๋ยวไปดู home เนี่ยพวกจออะไรเงี้ยครับแมป อะไรเงี้ย มีเหมือนกันครับแต่มันจะโหลดช้านิดนึง ครับ นี่ก็กล้องรอบคัน กดดูไม่ได้มั้ง นี่ครับกล้องจะเป็นกล้องรอบคันอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ กล้องถือว่าโอเคนะครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเปิด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราปิด กล้องกดตรงไหน ตัวนี้เป็นพวกแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ กดออกกล้องไงก่อน ตัวนี้ตัวโหมดนะครับจะมีพวกโหมด สปอร์ต ไฮบริดนะครับ electric เป็นโหมดไฟฟ้านะครับ โอ้ no แล้วก็ adaptive นะครับ เนี่ย auto hold ครับเบรกมือไฟฟ้านะตัวนี้ รีวิวตามตรงไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ครับตัวนี้แอร์จะเป็นแอร์ เป็นแอร์ auto ครับสองฝั่งบุนุ่มเนี่ย นี่ครับ คู่มือช่องที่เก็บคู่มือนะ ตรงนี้ก็ เนี่ย paddle shift นะครับเดี๋ยวดูนี่ ตัวนี้จะเป็นที่ วางเก็บของครับมี USB Type C นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวปิด เดี๋ยวพามาดูพวก อันนี้เป็น USB A นะอุ้ยมี USB A ด้วยดีจังนี่ ปลั๊ก12 โวลต์ครับตัวนี้จะเป็น wireless charge นะครับ น่าต้องเปิดเครื่องครับ ผมถ่ายได้แค่นี้ไม่สามารถสตาร์ทอะไรได้นะขออภัยด้วย ครับตัวนี้จะเป็นที่กดปุ่มไปปุ่มฝาหลังนะครับไม่ใช่เปิดสปอยเลอร์นะครับอันนี้ฝาถังน้ำมันนี่เดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะ นี่แล้วก็ เปิดไฟเลี้ยวไอ้นี่ไปเลย แล้วเปิดฝากระโปรงดูกัน ไป อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง 2,000 นะ เป็นปลั๊กอินไฮบริดนะ 2,000 เดี๋ยวผมเขียนสเปคให้วันนี้ผมไม่ได้ศึกษามา รีบ <laughs> มาเกินไม่ได้ศึกษาแต่ผมจะเขียนไว้ข้างล่างนี้ ครับเดี๋ยว นี่ครับ มันก็ดูสะอาดนะกับด้วยความที่ว่าอันนี้เป็นรถมือสองก็ถือว่าสะอาดมากนะ ครับ นี่จะมีอะไรนิดนึงรอนิดนึง ก็ลองมาดูกันนะครับ ก็ลองติดต่อเซลล์ดูครับ1286นะครับเบอร์ของ Millennium นี่ไฟหน้าจะเป็น LED นะนี่แล้วก็ไฟเลี้ยว นี่ครับ ดูห่างๆนี่ เนี่ยไฟเลี้ยวนะ สวย วันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนว่าวันนี้ผมตอนมาแบบรีวิวสั้นๆอะไรเงี้ย เพราะว่า อะไรรู้เพราะว่ามันรถมันเยอะอะผมก็ต้องถ่ายเยอะ เยอะมากมากมากแล้วก็ต้องถ่าย 320D ด้วยแล้วก็ 330e ตัวนี้น่าจะถ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจกะว่าจะถ่ายนะ ถ้าไม่เห็นก็คือ <laughs> ไม่ได้ถ่าย นะครับโอเคครับผมวันนี้จะถ่ายเพียงแค่นี้นะครับไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมาก เนี่ยไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากมีสรุปเนี่ยตรงนี้ลืมบอกเลย วันนี้รีบครับ คือต้องถ่ายหลายคันด้วยอ่ะ นี่อะไรประมาณนี้ครับ นั่นคือไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเลย ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับเพราะวันนี้มีรถหลายคันต้องเยอะถ่ายเยอะมาก คันไหนนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกทีนะครับนี่จะเป็นคันสีดำสีขาว อันนี้เปรียบเทียบกันเนาะนี่ แต่ผมจะไปถ่ายอีกคันหนึ่งซีรีส์3ต้องน่าจะมี2คันเนี่ย ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Team Go Home ด้วยบ๊ายบาย